โอเคผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะผมก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel เกมเช่นเคยผมแล้ววันนี้พบกับเกม Minecraft เกมเกมมันมีชื่อว่า Smallest Village นะครับผม อันนี้อะไรก็ไม่ต้องสนใจผมก็ปิดเลยนะครับ โอเค วันนี้เราก็มาอยู่ในแมป แมปหมู่บ้านเล็กๆเหมือนเดิมเนาะ อืมก็เป็นแมปประมาณนี้เนาะ เออตกใจหมดนึกว่าเปิดประตูทิ้งไว้ โอเค ก็วันนี้ก็อยู่ วันนี้ก็อยู่ในวัน วันนี้ก็วัน วันพฤหัส เนาะวันนี้ อืม ขึ้นมาก็จะเป็นบ้าน เอ็น พี ซี เนาะ นี่นะครับ โอ้ ด้านนอกมีซอมบี้ด้วย เฮ้ย Enderman ก็มา เฮ้ย เราไปแกล้ง Enderman เล่นๆดีกว่า หวัดดีจ้า Enderman หวัดดี นี่ทำไมเย้ย โอ้ ยังเช้าอยู่สินะ ลืมไปว่ายังเช้าอยู่ เฮ้ย แล้ว แล้ว แล้วไอ้พวกนี้มันมาจากไหนอ่ะ เดี๋ยว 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 โอเค โอเค วิธีทำให้ซอมบี้พวกนี้หายก็ อ่ะ ลอยขึ้นไปสูงสูง หายยังดูสิ โอเค ซอมบี้ตัวนั้นหายแล้ว แต่เหลือตัวนั้น คือ Ender ไม่เป็นไร เราจะปา ปาใส่มันดีกว่า โอ้ย Enderman มันกลัวอะไรอ่ะ นี่ เอ้ย มานี่ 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 นี่นะ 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 นี่แหละ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย มาดิ มา มา มาดิ มาดิ เฮ้ย ไม่ ไม่ตาย เฮ้ย เจอแล้ว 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 นี่นะ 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 อืม ตายสักที เออ ตายสักที โอเค นี่ก็เป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี่นะ ผมเป็น หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เล็กๆนะครับผม เฮ้ย เอ้า Ender Pearl มาตรงนี้ได้ไง เดี๋ยว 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 Ender Pearl เฮ้ย ใครเอา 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 Ender Pearl มา เจ้ามัน เก็บไว้ <laughs> เก็บไว้นะครับผม ช่างมัน เก็บไว้ ช่างมัน เก็บไว้นะครับผม เฮ้ย เฮ้ย โกเลม โกเลม ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ โอเค ผมก็ขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนแล้วกันเนาะ ครับผม โอเคครับผม ก็เหนื่อยอยู่ครับ โอเคครับผม ที่ผมเออต้องตัดคลิปไปเมื่อกี้นะครับ พอดีผมไปช่วยน้ายกของเนาะ ก็เหนื่อยเนาะ ตอนนี้เหงื่อแตกเลย พอดีบ้านผมเป็นร้านขายของ แล้วก็อยากมาซื้อของก็มาได้นะ ผมก็ไม่ไม่คิดเงินหรอกเนาะ ถ้าเป็นคุณผู้ชม เดี๋ยวอีกไม่นานครับ ผมจะเปลี่ยนบ้านหลังนี้เป็นอพาร์ตเมนต์แล้วแหละ ใครใครใครที่ใครใครที่อาจจะมาพักอพาร์ตเมนต์ก็มาได้เด้อ เพราะว่า ค่ามัดจำไม่แพงเนาะ สักยี่สิบสามสิบบาท ผมค่ามัดจำนะครับผม อ๋อ แคทเกม ก็ก็คือด้านล่างก็เป็นชั้นขายของ ส่วนชื่อชื่อก็ก็ใครอยากจะมาซื้อของได้เนาะ อาจจะมาได้แหละ ถ้า คือคือใครใครใครที่อาจจะมาเคยซื้อของแล้วมากับพ่อแม่แล้วเจอผมนั่งเล่นเกมก็เออมาถ่ายรูปได้นะ เพราะว่าผมก็นั่งเล่นเกมในนี้แหละ แต่ก็แต่อาจจะไม่เปิดหน้าเนาะ อาจจะไม่รู้ว่าใครนะครับ อาจจะไม่รู้นะว่าใคร เป็น ว่าใครเป็นใครเนาะ ก็อาจจะไม่รู้ว่าใครว่าว่าใครแคสนะ อาจจะไม่รู้หน้าหรอกว่าใคร เนาะ อ่ะผมไม่เปิดผมเผยเลยว่าไม่เปิดกล้องนะครับ บอกเลยว่าไม่เปิดกล้องให้รู้ตัวนะว่าว่าผมเป็นใคร นะครับ บอกเลย ก็บางคนก็อาจจะไม่รู้ตัวตัวจริงที่แท้ว่าไม่รู้อาจจะไม่รู้หรอกว่า โฉมหน้าที่แท้จริงของ DVG Channel คือใครนะ ผมจะไม่เปิดเผยว่าเป็นใคร ครับ จะไม่เวลาแคสเกมหรือเปิดกล้องผมจะไม่ ไม่เปิดเผยเลยว่าใครเป็นใครนะครับผม ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนแคสเกมนี้ อาจจะบางทีอาจจะรู้รู้ตัวตนแล้วใช่ไหมว่าเสียงใครนะครับผมก็อาจจะรู้เรื่องแล้วแหละเนาะว่าใครกันแน่ที่เป็น ว่าเสียงนี้เป็นเสียงใครนะครับผมจะผมบอกเลยไม่ผมจะไม่เอ่ยชื่อไม่เปิดหน้าอะไรทั้งนั้นเนาะ พูดง่ายๆคืออ่ะผมขออนุญาตบอกเลยว่าผมเป็นเพื่อนกับคนคนหนึ่งเป็นเพื่อนกับเด็กคนหนึ่ง ไม่ไม่ดีกว่า บอกเลยว่าผมเป็นเพื่อนกับเด็กคนหนึ่งเนาะ มีเด็กคนหนึ่งเขามาขอร้องให้ผมแคสเกมนั่นก็คือเขาชื่อเพชรเนาะ ได้รู้จักกับเด็กคนนั้นนะแต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อว่าใคร ว่าใครเป็นใครนะครับผม บอกบอกได้แค่ว่า บอกได้แค่ว่า บอกได้แค่ว่าผมรู้จักกับเด็กคนหนึ่งแล้วกันเขาชื่อเพชรนะ เขาบอกเขาเขาเขาบอกว่าพี่ ดี วี จี ช่วยแคส Minecraft ให้หน่อย ก็เลยอาจจัดให้เลยนะครับผมแต่ DVG Channel อ่ะอาจอาจจะไม่บอกหรอกว่าใครเป็นใครเนาะ ผมผมจะไม่จะไม่เอ่ยไม่เอ่ยชื่อจะไม่ ไม่พูดถึงใครเลยนะครับเพราะหนึ่งคือ ผมอาผมขอบอกเลยว่าผมผมได้รู้จักกับเด็กคนหนึ่ง เขาชื่อเพชรนะเด็กคนนี้เขาเป็นเพื่อนผมเอง แต่ไม่บอกหรอกว่าใครกันแน่ที่เป็นคนแคสเกมนะครับเจ้าของช่องเลยจะไม่บอกว่าใครกันแน่ว่าว่าที่เป็นเจ้าของเจ้าของ ช่องนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมแคสเกมแบบเปิดหน้าก็ ก็ก็ก็เปิดก็ใครอยากให้ผมแคสเกมแบบเปิดกล้องก็ได้นะผมก็จะได้เปิดให้ดูเลยว่าเปิดกล้องนะแต่ผมอาจจะใส่หน้ากากนะ นั่นแหละเนาะก็ เหมือนเดิมเนาะก็ เดินเล่นเดินไปเดินมาในหมู่บ้านนี่แหละ โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะก็ โอเคครับ ก็โอเคครับผมก็ โอเคก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมแล้วก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ยับผมก็โอเคครับขอบคุณที่ดูนะครับผม